สวัสดีค่ะ สุขุสุขคนมาเจอกับเมียฝรั่ง UK กุ้งเต้นผู้เก่าจ้า มื้อนี้พี่กุ้งสิมาอัปเดต วิตามินที่พี่กุ้งกินอยู่ซุมื้อเนาะค่ะ แล้วก็พี่เคยเคยอัปเดตไปแล้ว หลายเดือนแล้วค่ะ แล้วมื้อนี้สิมาอัปเดตเนาะค่ะว่าพี่กุ้งกินตัวใดแน่ แล้วก็ดีต่อร่างกายพี่กุ้งจั่งใดแน่ ดีต่อผิวพรรณจั่งใดแน่เนาะค่ะ อืม ถึงได้สวยผุดผ่องจั่งซี้ค่ะ พี่กุ้งได้เคยบอกทุกคนไปแล้วเนาะค่ะ เมื่อก่อนนี้ว่าพี่กุ้งเคยเป็นตกเลือดค่ะ เวลาเป็นรอบเดือนเท่าใดสิเป็นตกเลือดไหลตลอดเลยประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์จะบ่เซาบัดนี้หลังจากนั้นพี่กุ้งไปหาหมอ หมอบอกว่าพี่กุ้งเป็นโรคเลือดและหน้าพี่กุ้งนี่เป็นฝ้าเต็มหน้าเลยค่ะ ทุกคนถ้าผู้ใดบ่ทันไปติดตามเด้อไปติดตามที่คลิปเก่าๆของพี่กุ้งได้ค่ะ ว่าพี่กุ้งใส่อิหยังหน้าพี่กุ้งถึงฝ้าได้จางลงแล้วพี่กุ้งถึงได้หันมากินยาวิตามินพวกนี้เนาะค่ะ ค่ะ พี่กุ้งได้กินตัวนี้เลยค่ะ แคลเซียม ยาทุกโตเด้อค่ะ พี่กุ้งได้เอ่ยก่อน ยาทุกโตพวกนี้เด้อ พี่กุ้งซื้อมาจาก Berry Barren ก็คือเป็นที่ค้าร้านขายยาขายเครื่องสำอาง ขายอีหยังที่มันบ่โตจี้ค่ะ พวกที่มันมีอย.ถึงมันสิราคาแพงแน่ มันก็ดี เพราะว่าหยัง มันมีอย.มันบ่ทำลายร่างกายเราค่ะ พี่กุ้งกินตัวนี้เลยค่ะ แคลเซียม เขาให้กินมื้อละสองเม็ด พี่กุ้งกินเม็ดเดียว เพราะว่าหยัง เพราะว่าพี่กุ้งกินหลายเม็ดบ่ได้ มันเม็ดใหญ่พู้นน่ะ เม็ดใหญ่ เขาให้กินสองเม็ด พี่กุ้งกินได้มื้อละเม็ดค่ะ เพราะว่าเวลาพี่กุ้งกินสองเม็ดแล้วพี่กุ้งรู้สึกคลื่นไส้ พี่กุ้งก็เลยบ่กิน เพราะมันมีหลายยาหลายตัวต้องกินพร้อมกันเนาะค่ะ ตัวนี้ก็คืออันหกร้อยมิลลิกรัม อ่า วิต อ่านวิตว่าซั่นเพิ่นว่า อันกับอันมีอันวิตามินดี ดีฟรีพร้อมนี่เด้อค่ะ นี่ตัวนี้เลย นี่เลยค่ะ อืม พี่กุ้งจะกิน ก็ตัวนี้มันจะช่วยให้ดูแล อ่า กระดูกเราค่ะ ให้กระดูกเราให้แข็งแรงขึ้น เพราะว่าเรา เราเริ่มอายุหลายขึ้นแล้ว เวลาย่างก็หัวเข่าก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กขึ้นบันไดเนาะค่ะบ่มีกำลัง หลังจากพี่กุ้งกินตัวนี้เข้าไปแล้วเด้อค่ะ พี่กุ้งรู้สึกดีค่ะ หัวเข่าพี่กุ้งบ่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคือเก่าค่ะก็ยังรู้สึกเมื่อยอยู่เพราะว่างานของพี่กุ้งมันต้องย่างอยู่ตลอด ก็เลยรู้สึกเมื่อย แต่คันสิหัวเข่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็บ่มีแล้วค่ะก็ตัวนี้เลยจ้าคันผู้ใดอยากไปตามก็ตามได้ค่ะ และหลังจากนั้นพี่กุ้งก็มากินตัวนี้ค่ะ นี่เลยจ้ะ เป็นไอเย็นพิวเป็นหยังพี่กุ้งถึงไอกินไอเย็นพิวเพราะว่าคุณหมอใส่ห่วงให้พี่กุ้งเรียบร้อย และพวกพี่กุ้งกะบ่เป็นเม่น แล้วพี่กุ้งต้องกินไอเย็นพิวเป็นอันธาตุเหล็ก เออธาตุเหล็ก เพราะว่าเฮาเสียเลือดเฮาต้องกินพวกนี้ค่ะ อืม ตัวเฮาสิบ่ได้เหลือง มันสิไปช่วยอันบำรุงเลือดเฮาเนาะค่ะ ตัวนี้เนาะ อืม ตัวนี้พี่กุ้งก็กินมื้อละเม็ด เขาให้กินมื้อละสองเม็ดคือกัน แต่ว่าพี่กุ้งกินเม็ดเดียว อืมแต่หลังจากนั้นพี่กุ้งก็กินตัวนี้จ้ะมากลุ่มวิตซิงค์ตัวนี้ พี่กุ้งกินซิงค์พร้อม เพราะว่าให้มันดีต่อร่างกายเฮาคือกันซิงค์พี่กุ้งก็ดื่มเออก็กินเนาะค่ะ ตัวนี้เนาะกิน ของที่พวกพี่กุ้งซื้อมานี่พี่กุ้งกินพร้อมกัน มื้อละเทื่อเท่านั้นตอนยามมื้อเช้าหลังจากกินอาหารเช้าแล้ว แล้วก็มีคิวเทนค่ะ คิวเทนนี่เขาให้กินมื้อละหกเม็ดพู้นเด้อพี่กุ้งกินแค่สองเม็ดหนึ่งเพราะว่ามันแพงแฮงก็เลยกินมันสองเม็ดก็พอละผิวพรรณจะได้เปล่งปลั่งเต่งตึงหน้าเต่งตึง อายุหลายแล้วก็ทั้งสี่โตนี้เด้อจ้ะสี่โตนี้จับจั่งใดสี่โตนี้เด้อค่ะ ยาสี่โตนี้หั่นพี่กุ้งสิจัดใส่กล่อง ใส่กล่องแล้วก็เอาไปกินที่ทำงานซุมื้อพี่กุ้งสิใส่กล่องแบบนี้ จัดใส่กล่องเรียงไปเป็นมื้อๆไปค่ะ ว่าอันนี้กินมื้อหนึ่งกินมื้อหนึ่งจั่งซี้น่ะ จันทร์อังคารถึงวันอาทิตย์กินจั่งซี้ค่ะ ทุกคน แล้วพี่กุ้งขอบอกเด้อค่ะ เวลาซื้อบ่ว่าตัวนี้ก็ช่างตัวนี้นั่นกล่องหนึ่งนี่ประมาณสามสิบพาวสามสิบถึงสี่สิบพาวเด้อค่ะ ตัวนี้ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบสองพันตัวนี้คิดว่าเด้อเกือบสองพันพี่กุ้งซื้อเวลามันลดราคาซื้อหนึ่งอีกอันหนึ่ง half price ก็คือลดครึ่งราคา อันนี้ก็คือกันซื้อหนึ่งอีกอันหนึ่งลดครึ่งราคา แล้วพี่กุ้งก็จะซื้อมาเทื่อละสองกล่องไปเลย อันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็คือกันค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ขอบอกทุกคนนะคะว่าคลิปนี้พี่กุ้งสิเอ็ดเป็นภาษาอังกฤษนำอีกคลิปหนึ่งแล้วก็คลิปนี้จะเป็นภาษาไทย เพราะว่าหยังมีคนเขาคอมเมนต์มาว่า อ่า คนประเทศอินเดียนประเทศลาวเนี่ยล่ะค่ะเพิ่นคอมเมนต์มาว่า อันมาดามพูดภาษาอังกฤษแหน่ว่าซั่นอันอัปเดตนี่ก็เลยบอกว่าเออ next time ครั้งต่อไปเดี๋ยวข้อยสิเว้าภาษาอังกฤษ ค่ะ ทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่กดไลค์กดติดตามพี่กุ้งขอให้คนทุกคนโชคดีแล้วก็สวยไปนำกันค่ะ สวยแบบพี่กุ้งนี่เลยค่ะหน้าเต่งตึง ถ้าผู้ใดอยากไป ตำก็ตำแต่สำหรับพี่กุ้งทุกคนเด้อค่ะ ถ้าเจ้าของบ่มี อาการอิหยังในร่างกายหรือบ่เป็นคือจั่งพี่กุ้งเนาะเป็นฝ้าเป็นหยังซี้ ให้กิน แคลเซียมอย่างเดียวพอค่ะอายุสามสิบขึ้นแล้วกินแคลเซียมก็พอแล้วก็คิวเทน สองตัวนี้พอค่ะ พอคิวเทนมันเฮ็ดให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่ง สวยขึ้นค่ะ แล้วก็ แคลเซียมมันเฮ็ดเสริมสร้างกระดูกเรา แล้ว ไอเย็นผิวนี่เขาจะบ่มี ไป มีอิหยังเกี่ยวกับเลือดเจ้าบ่ต้องกินก็ได้ คือจั่งพวกนี้เจ้าบ่ต้องกินก็ได้บ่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 มีปัญหาหยัง ไปหากินโตที่เจ้าคิดว่ามันดีกว่า ในร่างกายเจ้าของดีกว่าค่ะคันสิตามพี่กุ้งเด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ